ตรวจพบว่าน้องเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ยมีฮอร์โมนไทรอยด์ต่ำครับ น้องอายุ สี่ขวบสี่เดือนนะครับ เด็กผู้ชายนะครับนะก็มีปัญหาเรื่องนี้ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าน้องเนี่ยในช่วงสอง สองขวบแรกนะครับ สามารถที่จะพูดคุยพูด เป็นคำพูดคำสองคำเนี่ยได้ อืมเหมือนเป็นปกติแน่นอนครับว่าเรื่องของการเข้าใจภาษาเรื่องทำตามคำสั่งต่างๆนี่คือได้ดีมาเรื่อยๆนะครับ แต่พอหลังสองขวบไปแล้วเนี่ย การพูดหรือพัฒนาการด้านการพูดเนี่ยถดถอยนะครับนะถดถอยโดยที่คุณพ่อแม่เองก็โอ้งงมากเลย ไม่ทราบสาเหตุเลยว่าทำไมถึงได้ถดถอยลงไปกลายเป็นว่าไม่พูดพูดน้อยลงกว่าเดิมนะครับ แล้วทุกวันนี้นะครับจนถึงวันนี้นะครับสองจากสองขวบมาถึงถึงตอนนี้สี่ขวบนี่ น้องเองก็ยังพูดได้ ไม่ได้ดีเลยครับ ต้องบอกเลยว่าบอกกล่าวเป็นคำพูดด้วยตัวเองนะครับบอกเป็นความต้องการด้วยตัวเองออกมาพูดเองว่าต้องการอะไรเป็นหนึ่งคำเนี่ยยังไม่ได้เลยนะครับ ยังไม่ได้เลยครับนะ ถ้าให้พูดตามคือสอนชี้หรือให้พูดตามเนี่ยได้ครับคำสองคำได้ครับ แต่พูดเองแสดงความต้องการเองอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าเห็นสัตว์ชี้แล้วก็พูดเองอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เลย ถ้าไม่มีการนำจะยังไม่ได้เลยนะครับ นี่คือปัญหาพัฒนาการด้านภาษาของน้องซึ่งค่อนข้างช้าทีเดียว ถามว่าดูแลกันไหมตั้งแต่เด็กโอ้ดูแลครับคุณพ่อแม่นี่ดูแลอยู่แล้วนะครับ มีทั้งการการทำกิจกรรมบำบัด มีทั้งการให้นักฝึกพูดแนะนำบ้างนะครับนะซึ่งนักฝึกพูดนี่ถ้าหากว่าอยู่ในเกณฑ์แบบนี้นี่คือคือจะประมาณว่าฝึกกันค่อนข้างยากครับบางทีนักฝึกพูดบางคนก็ยังไม่เริ่มต้นให้เลยนะครับนะเพราะว่ายังไม่สามารถที่จะ ไปพัฒนาใช้กล้ามเนื้อโป่งกล้ามเนื้อปากต่างๆ อาจจะต้องมีการฝึกนะกระตุ้น ปากกระตุ้นลิ้นกันอย่างนั้นไปก่อนนะครับนะ ซึ่ง น้องเองเนี่ยไปทำการรักษานะด้วย TMS เนี่ยมา สามสิบ ครั้งแล้วครับนะโดยที่ว่าผลลัพธ์จากการรักษาตรงนี้เนี่ย ปรากฏว่า ส่วนที่ช่วยในเรื่องของพัฒนาการด้านการพูดนั้นนี่ก็ยังไม่คืบหน้าเท่าที่ควรนะครับนะก็ก็เลยเปลี่ยนมารับการรักษากับทางผมนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ย ดูน้องทั้งหมดและน้องอยู่ในห้องเดินไปเดินมาซนดูนั่นดูนี่ดูนู่นนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แตกต่างมากๆเลยจาก เด็กๆออทิสติกนะครับก็คือเรื่องของสมาธิของน้อง ผมดูแล้วว่าค่อนข้างดีทีเดียวนะครับค่อนข้างดีน้องน้องชอบเก็บของครับหยิบของอะไรมาถ้ารู้สึกว่านี่มันเป็นของที่วางโชว์ไม่ใช่ว่าวางไว้ให้เล่นเนี่ย น้องรับปุ๊บน้องก็จะเอากลับไปตั้งโชว์เลยครับนะก็คือว่า เหมือนเข้าใจนะสิ่งต่างๆเนี่ยค่อนข้างชัดเจนไม่ไม่ได้ติดเล่นอะไรมากมายนะครับนะ แล้วก็ ไม่ไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ว่ารอไม่ได้เยอะๆมากๆเหมือนกับเด็กเด็กออทิสติกคือต่างกันค่อนข้างชัดทีเดียวในประเด็นพวกนี้นะครับนะผมเองก็ก็เลยว่า ไม่มีประเด็นที่เป็นเรื่องของการเข้าสังคมนะที่น้องติดเล่นคนเดียวไม่ยุ่งกับคนอื่นไม่ใช่นะครับไม่มีประเด็นเรื่องของการที่น้องมีกระตุ้นตัวเองน้องมีความซนมากมาย นะมีพฤติกรรมซ้ำๆทานอาหารก็ทานหลากหลายเล่นของเล่นได้หลากหลาย นะก็เขาบอกตอนเด็กๆเลยเคยมีครั้งหนึ่งมีเรียงของแต่อยู่ก็หายไปเองไม่มีเรียงแล้วนะครับซึ่งต่างจากเด็กออทิสติกนะครับเรียงก็เรียงเรียงเรียงเสร็จก็อาจจะไปกระตุ้นอย่างอื่นเยอะแยะมากมายตามมาน้องไม่มีแล้วนะครับ ซึ่งต้องถือว่าอืม เป็นออทิสติกที่เป็นน้อยๆหรือว่าอาจจะไม่เป็นเลยนะครับซึ่งผมก็ฟันธงในช่วงครั้งแรกที่มาเจอตรงนี้ว่าน้องน่าจะเป็นแค่ delay speech นะครับก็คือเรื่องของการพูดเนี่ยมีการพัฒนาการช้าด้านด้านนี้นะครับ